สวัสดีจ้า จุมคนมักหวยมาแล้วจ้า กะสวัสดีสมาชิกที่น่ารักทุกท่านเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ FC ที่น่ารักทุกคน กะกลับมาพ้อกันอีกแล้วกับแนวทางหวยฮานอยเนาะพี่น้อง ของวันที่ 18 ธันวาคม 2563 เนาะค่ะ กะเมื่อวานบ่ได้ลงหวยฮานอยเนาะพี่น้อง ลงแต่หวยลาวเนาะพี่น้องเนาะ หัวขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวานนี้หวยลาวมันออก 92 เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าในคลิปของเฮาลง 62 เนาะพี่น้อง ออก 92 กับ 97 เนาะค่ะ หัวขึ้นเนาะค่ะ 967 มาออก 97 เนาะค่ะ แล้วก็ 62 ก็มาออก 92 เนาะพี่น้อง เสียดาย ผู้ใดกันก็สิได้เนาะค่ะเนาะ กะมาเบิ่งแนวทางกันเลยเนาะพี่น้อง มื้อนี้ว่าฮานอยของเฮาสิเข้าบ่เนาะค่ะ ตัวเด่นเนาะพี่น้อง มื้อนี้มาลงสายไปหาหมอมาเด้อพี่น้อง อันนี้ฮานอยปกติก่อน เอ้ย ฮานอยพิเศษเด้อพี่น้อง พิเศษ ฮานอยพิเศษเนาะค่ะเนาะ 17 นาฬิกาเนาะค่ะ ถึง 30 ตัวเด่นของเฮามื้อนี้มี 567 เนาะค่ะ 567 แล้วก็ 789 เนาะพี่น้อง ก็ลงสูตรคือเก่าแล้วเนาะพี่น้อง เด่นวิ่งรูด เดี๋ยวสิว่าตัวหน่อยเนาะค่ะ เด่นวิ่งรูด 3 กับ 6 เด้อพี่น้อง 3 กับ 6 เนาะค่ะ ตัวเด่นของเฮาก็สิมี เอา 3 ก่อนเนาะค่ะเนาะ 3 เฮาก็สิมี 35 35 แล้วก็ 32 เนาะค่ะ 32 เอามาแต่ไส อยู่ในสูตรนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าตัวเด่นมื้อนี้มันเป็นจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ มันเด่น 3 เฮาก็เอา 3 นี่ก่อนเนาะค่ะ 32 แล้วก็มา 3 3 37 นะพี่น้อง แล้วก็ 6 เด่น 6 เด่นของเฮามี 67 แล้วก็ 62 เนาะพี่น้องเนาะ 67 62 65 3ระวัง8เด้อพี่น้อง3ระวัง8เนาะค่ะ เดี๋ยวสิเป็นคือลาวเด้อพี่น้อง นี่ก็คือฮานอยพิเศษเนาะพี่น้องเนาะฮานอยพิเศษรอบ 17 นาฬิกาเด้อพี่น้องเด้อเอาแต่2ตัวนี่แหละเนาะค่ะ ประมาณนี้ ต่อมาเป็นฮานอยปกติเนาะพี่น้องฮานอยปกติ น้อยปกติรอบ18 นาฬิกาเนาะค่ะ18 นาฬิกาของเฮาเด่น3ตัวเดียวอยู่ติพี่น้องแต่2ตัวมันก็เข้ายากอยู่เนาะค่ะเนาะเอา2ตัวไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เข้ายากเนาะค่ะช่วงนี้ ฮานอยปกติของเฮาเด่น4 5 6 4 5 6แล้วก็5 6 7เด้อพี่น้อง5 6 7เนาะค่ะ กำลังเสริม6แล้วก็7 7แล้วก็8เด่นวิ่งลูด เด่นวิ่งลูด1กับ2 1กับ2เด่นวิ่งลูด1กับ2ตัวเน้นของเรามี15 19 16กันนะพี่น้อง16กับกัน19ไป แล้วก็12ใช่ไหม ไม่15 16 19 15 16 19 17ต่อมา2 2เด่นเท่ากับสิมี25 26เนาะค่ะ28 27ประมาณนี้เนาะค่ะ ก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะตัวเลขคล้ายๆกันเด้อพี่น้อง มา62 26 นี่ก็คือฮานอยปกตินะพี่น้อง ต่อมาเป็นนอย VIP เนาะค่ะ นอย VIP เด่น อันนี้19 นาฬิกาเนาะค่ะเนาะ.30เด่นคือกันเด้อพี่น้อง ตัวเด่นเฮาเอาคือกันเนาะค่ะ 789 กับ 678 เลขมันคือกัน มาหมดคือกันเนาะค่ะ เด่นวิ่งลูด เด่นวิ่งลูดมื้อนี้8 กับ 1เด้อพี่น้อง 1 กับ 8 1 กับ 8 ตัวเด่นของเฮา เฮาจับเฮาก็สิได้ 13 18 13 18แล้วก็ 11เนาะค่ะ 87 89แล้วก็ 82เนาะพี่น้อง 31 13ประมาณนี้เนาะค่ะ VIP ของเฮาเนาะค่ะ นี่ ผิดพลาดหม่องใดก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ลงโดนแล้วเนาะค่ะเนาะ ในกลุ่มก็ยังลงกันคือเก่าเนาะค่ะ พี่น้อง ลงคือเก่าเนาะค่ะ เป็นหยังคือใส่กำลังเสริมแต่สูตรนี้เนาะพี่น้อง เพื่อเพิ่นอยากได้เนาะค่ะเนาะ สูตรนี้มันชอบมากำลังเสริมเนาะพี่น้องเนาะ ฮานอยปกติเนาะค่ะ ได้ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดหม่องใดก็ขออภัยอย่างสูง สังเกตเบิ่งว่าฮานอยปกติน่ะสิลงหลายกว่าหมู่ <laughs> เพราะว่าฮานอยปกตินี่มันชอบมาแปลกๆเนาะพี่น้อง ฮานอยพิเศษนี่ก็ มันเป็นด่านแรกเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เลยวัดดวงเอาเนาะค่ะพี่น้อง ผิดพลาดหม่องใดก็ขออภัยละกันเนาะค่ะ ก็มาลงให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางฮานอยเนาะพี่น้อง ผิดพลาดหม่องใดขออภัยอย่างสูงคือเก่าเนาะพี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็อยากได้สมาชิกเพิ่มขึ้นอีกเนาะพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากเข้ากลุ่มก็คอมเมนต์ใต้คลิปไว้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะเอาเข้ากลุ่มหรือว่าจะทิ้ง ID ไลน์ไว้ให้ กะจั่งใดก็ได้ ทิ้งเบอร์ทิ้งหยังไว้ให้ก็ได้ เดี๋ยวจะดึงเข้ากลุ่มเนาะพี่น้องเนาะ ก็เอาความสะดวกใจของสมาชิกทุกท่านเนาะค่ะ เมื่อใดบ่ได้มาลงคลิปให้ก็สิได้ลงในกลุ่มในไลน์เอาเนาะค่ะ ก็สิสะดวกกว่าเนาะพี่น้องเนาะ หรือสิรอหม่องนี้ก็รอก็ได้เนาะพี่น้อง สิพยายามมาลงให้คือเก่าเนาะค่ะ ก็สำหรับมื้อนี้ก็หมดเวลาแล้ว ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆ ปังๆ มั่นๆ ทุกคนจ้า สวัสดีจ้า